สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน จากบ่าวเชษ บ่าวเชษตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาตะแบก อำเภอ ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้อยู่บนยอดเขาตะแบก แต่วันนี้มาช้าไปหน่อย เลยไม่ได้ดูสะพานกระจกเลย ไม่ได้ดูสะพานกระจกสกายวอล์กจุดชมวิวสวยๆเลย มาช้าไปหน่อย ตอนนี้กำลังเดินเดินลงเขา เดินลงจากเขาไป สะพานกระจก
ก็ทางข้างล่างก็ประชุมเพราะว่าทุกทีเราไม่มีปัญหาวันเปิดคนเยอะกว่านี้เราจะไม่มีปัญหาเลยเรามาขายบัตรตรงนี้
นุสานา
ตรงนี้เป็นสะพานกระจก แต่ตอนนี้เขาปิดแล้ว
ทิ้งอีกคน ที่ว่าข้อไงจู่มือกับของจู่
แม่ขึ้นมาอยู่
อยู่ฝั่งนู้นเปล่าใช่ตรงที่เราขึ้นมามันจะมี ใช่แล้วแหละ แล้วมันไปไหนแล้วแม่
ป้าว่าไม่มา
ใช่ทั้งนี้ครับลูก
ไม่ไม่
บนมาพี่บน บนมาพี่แล้วพี่ นะ
เอาใหม่ดิ ต้องมีแก้มชมพูหรอก
วันนี้เลยอด วันนี้อดได้ขึ้นสะพานกระจกเลยว่ามันค่ำแล้ว วัดเขาตะแบก จุดชมวิวสกายวอล์ควัดเขาตะแบก ยามเย็นแต่เวลานี้เขาปิดแล้ว ต้องรอพรุ่งนี้เช้า ตรงนี้เป็นที่ จำหน่ายบัตร จำหน่ายบัตรเข้าชมสกายวอล์คจุดชมวิว ผู้ใหญ่คนละสี่สิบบาท เด็กขึ้นฟรี ท่านละสี่สิบบาท อันนี้สกายวอล์คยามเย็น อันนี้ชมวิวชมวิวข้างล่าง อันนี้อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำของวัด เขาตะแบก ตรงนี้เป็นทางขึ้นไปข้างบน ตรงนี้เป็นห้องน้ำ เดินลงทางเก่า สะพานกระจกเขาปิดแล้วตอนนี้ ก็เลยต้องเดินลงทางเก่า สูงและชันมากๆ ตอนนี้กำลังเดินลงเขา ตรงนี้เป็นทางขึ้น
ทะเลมันต้องกว้างกว่านี้สิ น้องสามถ่ายรูปให้หน่อย
ตรงจุดนี้เป็นสกายวอล์ก อันนี้ทางขึ้นเขา สกายวอล์กที่เห็น จะข้ามเขา จากลูกหนึ่งไปลูกหนึ่ง นี่คือสกายวอล์ก สกายวอล์คจุดชมวิว โอ้โห สิบพอ เอาสักสิบนาทีพอสกายวอล์คจุดชมวิวสวยๆที่วัดเขาตะแบก สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปเดินลงจากวัดเขาตะแบกตรงสกายวอล์คเดินลงมาข้างล่าง เดินลงมาแล้ว